สวัสดีครับปักกันแล้วเนาะวันนี้เอ่อก็มีของดีมาฝากกันนะครับพอดี เอ่อวันนี้มี ข้องอครับ ทั้งข้องอข้อตรงครับ พอดีเขาจะเอากว้างละก็เลยเก็บมาเอามาใจแหมกำหนึ่ง พอดี ก็เสียดายมันเนาะบ้านเราอยู่ไกล ก็เลย ใจเครื่องเป่าลมเนี่ย ตัวนี้ครับไม่ได้โฆษณาให้เลย ก็เห็นว่ามันใจได้ดีก็เลยอยากจะมาแนะนำครับ อันนี้ก็เป็นแหมระดับหนึ่งถ้าว่าคนไหนใจเครื่องเป่าลมร้อนเนาะ อ่าถ้าว่าจะบ่ใจเครื่องเป่าลมร้อนก็ได้แต่เราก็จะใจอ่าเผาอ่า เอาเอากาวมาใส่ตั้งในนี้แล้วก็เผาแล้วก็ดึงออกมันก็ ยังใจได้อยู่เนาะ มันก็เป็นการประหยัดไปอีกทางหนึ่งนะครับเมื่อกี้ว่ามันก็มีอยู่สี่ห้า ห้าหกอันเนาะทั้งคอต่อคอตรง อ่าอันนี้ก็ อ่าเกี่ยวในอันนี้ก็จะได้อยู่ อ่าอันไหนประหยัดได้เขาก็ประหยัดไปเนาะครับเนาะ อ่าอันนี้ก็จะได้อยู่นะครับอ่าก็ลองพอครับถ้าว่าใครอยากจะเห็นว่ามันดีก็อยากจะประหยัดก็ลองเอาไปใจพอนะครับเนาะ ก็เห็นวันดีก็แชร์ไปครับอ่าอยากใครได้ของดีก็กดติดตามมาไว้นะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณเจริญนะครับ